สวัสดีครับ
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 วันนี้นะครับเราก็เปลี่ยนบรรยากาศพาทุกคนมา
ใช่
ไหว้พระทำบุญกันนะครับอยู่ที่ไหนครับวันนี้มีแขกรับเชิญของเรา
ครับผม วันนี้นะครับเราก็เราอยู่ที่เขาเรียกว่าตรงนี้มันที่ไหนอะ
หมวดตูนนะครับ แถวไหนแถวนี้เขาเรียกว่าอะไร
ฮะ แถวเสาชิงช้า
เสาชิงช้า
เรียกว่าย่านเสาชิงช้า
ใช่เสาชิงช้าอยู่ทางนู้นแล้วที่เราจะไปคือตรงนั้น
คือศาลเจ้าพ่อเสือข้างหลัง
ศาลเจ้าพ่อเสือ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า เราเป็นคนไทย ที่ บรรพบุรุษเราเป็นคนไทยที่เอ้ยไม่ใช่สิ เป็นคนจีนที่ อพยพมาไทยหรือไทยอพยพมาจีน
จีนอพยพมา
จีนอพยพ
จีนอพยพมา
ไทยป่ะ
มาไทย
ไทยใช่เราก็เลย
ที่มีเชื้อ อ่าฮะ
ที่มีเชื้อจีนแบบเต็ม 100%
ร้อยเลยเหรอ
ร้อยเลย
อ๋อ
วันนี้ก็เลยมา
ของผมแค่ประมาณ25%
อ๋อพี่ไอมีไหมพี่ไอ
5% พี่ไม่มีเลย
ไม่มีเลย เป็นคนไทยที่อพยพไปจีน เราก็ต้องมาไหว้เทพแล้วก็ มาคารวะบรรพบุรุษ
ครับอันนี้ก็เป็นชุดไหว้ครับชุดไหว้
ครับ นี่คือชุดไหว้
มีธูปเทียนก็สามารถซื้อได้ทั้งข้างนอกและข้างในเนาะ
อันนี้คือหมวกปะ อันนี้คืออะไรอ่ะ หมวกหรอ
ไม่ใช่ไม่น่าใช่นะ เขาจะมีชื่อเรียกของเขานะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับป้า
ถังเงินถังทอง
ถังเงินถังทองก็คือถ้าเรา
เปรียบเทียบก็เหมือนกระเป๋า
อ๋อ
อ๋อและอันเนี้ยครับ
เต็มถังก็จะคือแผ่นเงินแผ่นทอง
เอาแผ่นเงินแผ่นทอง
แผ่นเงินแผ่นทอง
ที่เป็นคนแบบขาวคือคนมีอันนี้เป็นคำอวยพร
เอาเป็นคำอวยพร
เราต้องเขียนชื่อเราไปไหม
ไม่ต้องไม่ต้องโอเค
คืออะไรใครนะครับ
ตัวเราอย่ากงครับตัวเราอย่ากงองค์ประธานเจ้าพ่อใหญ่ครับ
แล้วองค์ซ้ายครับ
องค์ซ้ายองค์เจ้าพ่อเสือครับขวาเทพโชคลาภครับ ขอพร คุกเข่าตรงกลางนะจะถ่ายรูปให้
แนะนำนะครับใครขายของอยู่ข้างหน้าก็
เตือนภัยเหรอ
ระวังถูกหลอกนะครับอันนี้คือ
มีเบอร์สอนอให้ด้วยอ่ะ
เตือนภัยในศาลนะครับมีมิจฉาชีพอยู่ทุกที่ทุกเวลา
ไม่เอาจะเอาอะไร ลงทุนมีคนที่ไหน
ครับเฮงๆรวยๆเฮงๆรวยๆ เฮงๆรวยๆเฮงๆรวยๆ ตอนนี้เราก็ไหว้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศาลเจ้าพ่อเสือเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปต่อแถวนี้มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เยอะมากนี่คนนี้เขาไหว้นานหน่อยเดี๋ยวเราไปต่ออีกที่หนึ่งไปดูกันว่าเป็นที่ไหนไป
ครับ อืม ไปกันครับ
ตอนนี้เราก็อยู่อีกสถานที่หนึ่งครับที่ใกล้ๆเรียกว่าอะไร
เป็นตรอกพุทธ
ตอกคุดนะครับ
ศาลเจ้าพ่อครุฑ
นี่
อย่างพี่ไอ้นี่เกิดวันอาทิตย์
ครับ
ก็บูชา เจ้าพ่อครุฑ
ครุฑ
เหมือนผมเลยผมก็เกิดวันอาทิตย์เหมือนกัน
อ๋อเนี่ย
คนเลยผมพญานาคเพราะว่าเกิดวันพุธ พญานาคคนเดียว
ครับก็ถือว่าแบบใครมาแถวเนี้ยที่ใกล้ๆอ่ะก็คือมาตอกครุฑได้เข้าได้สองทางเนาะจะมีทั้งฝั่งที่เป็นจากทางแถวเขาเรียกว่าอะไรหลังกระทรวง
ครับ
อืม
กับทางที่ทะลุมาจาก
ศาลเจ้าพ่อเสือเลย
ทาง ศาลเจ้าพ่อเสือเลยก็ทะลุได้
ไหว้เสร็จแล้วก็เดินทะลุมาได้เลย
เดินมาได้เหมือนกันใกล้ๆครับก็ถ้าใครอยากจะไหว้บูชาครุฑเนี่ยก็แวะมาได้ครับ ซื้ออะไรหรอ อ่ะ
ชาเย็นโบราณ
อ๋อชาเย็นโบราณ
ที่ป้าชวนคุยป้าบอกว่า อันนี้คืออะไรหรอรายการอะไรเนี่ย บอกว่าอ๋อรายการกากีนังครับป้าเตือนภัยอาชญากรรมครับป้าไปกดติดตามได้เลยนะครับป้าบอกเล่นอะไรนะป้าบอกเล่น Facebook ไม่เป็นดอก
การซื้อชาของเราก็คือการไทยอินรายการไปด้วย
ได้โปรโมทไปในตัว
ครับวันนี้เราก็มาอีกสถานที่หนึ่ง
ตกด้วยครับ
ครับซึ่งเป็นเทวสถานนะครับ เทวสถาน
โบสถ์พราหมณ์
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 ก็โบสถ์พราหมณ์ก็พระศิวะพระแม่อุมา
จะมีเทพฮินดูพระพิฆเนศ
พระพิฆเนศพระนารายณ์ที่เรา
พระพรหมนะครับ
ครับ
เข้าไปดูดีกว่า ตรงนี้ก็เป็นศิวลึงนะครับ จริงๆแล้วด้านในเขาไม่ให้ถ่ายภาพเราเลยได้แบบเก็บบรรยากาศมาด้านนอกจะบอกว่ามาง่ายมากถ้าใครอยากมานะ เสาชิงช้าคือตรงข้ามเลย คือมาเสาชิงช้าปั๊บเนี่ย
เสาชิงช้านี่คือเขาเอาชิงช้าแขวนแล้วเราก็สามารถแขวนได้เหรอ
มัน
เขาเอาออกไปแล้ว
เป็นเรื่องราวใน
เหลือ
อ๋อเหรอ
อดีต
แต่เสาแล้วชิงช้าเอาออกไปแล้ว
เขามีพิธีโลชิงช้าไงคุณสมัยอดีตการนานมากแล้ว
อ๋อ
ของไทยเนี่ยขึ้นอยู่กับพราหมณ์เหมือนกันเพราะจะมีพราหมณ์เนี่ย ทำพิธีตลอดอันนี้ก็จะเป็นพระราชพิธี12เดือนก็จะบอกว่าแต่ละเดือนน่ะมีพิธีอะไร แล้วก็พระราชพิธีกติเกยา เมื่อกี้เห็นถามเลยเมื่อกี้ไปดูพิพิธภัณฑ์แล้วมันดูของจริงในด้านหลัง ใหญ่มากสูงมาก
คนชอบมาถ่ายรูปกันเยอะนะตรงเนี้ย
นักท่องเที่ยวเนาะชาวต่างชาติก็ชอบมาครับ
ใช่มัน
อยู่บริเวณตรงข้ามกับกทม
เป็นแลนด์มาร์กไง
แลนด์มาร์คเนาะ
ครับ ตอนนี้เราก็ถึงวัด
อีกวัดหนึ่งครับที่เดินไม่ไกลก็คือชื่อวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหาร
วัดอะไร นี่แพลวมาไม่ได้นะ เขาบอกว่าห้ามใส่ เสื้อกล้ามกางเกงขาสั้นแล้วก็เสื้ออะไรไม่รู้อ่ะ คือ แพลวมาไม่ได้นะครับ วัดนี้
อดเลย
ไปเข้าไปดูข้างในดีกว่า
อดเข้าวัด
ทำไมอะไรใครอับเฉา
เพราะว่าตอนขนมาเขาขนมาใต้ท้องเรือไง
ทำไมนะ นี่อ่ะในเตะคนไหน
ไม่คือตุ๊กตาที่เป็นแบบว่าจีนๆอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอมาจากจีนเหรอ
คือเวลาที่แบบว่าเรือสินค้าไทยไปขายสินค้าใช่ไหมแล้วขนของไปเต็มเรือ แต่ทีเนี้ยพอตอนขากลับเรือมันโล่งไงแล้วมันแบบมันไม่สามารถ
ต้องรับน้ำหนัก
มันต้องมีอะไรถ่วงน้ำหนักก็เลยซื้ออะไรก็ได้ที่จากประเทศจีนกลับมาก็เลยซื้อตุ๊กตาเหล่านี้แหละ
อ้าว ก็แปลว่าไม่ได้ตั้งใจจะซื้อมาหรือยังไง
ซื้อมาถ่วงเรือเฉยๆ
อ๋อ
คือต้องบอกว่าคนไทยเราเป็นคนใจบุญนะ มีช่องบอกนะครับว่าทำบุญในซอก แม้กระทั่งตรงข้ามก็มีอีกหลายช่อง
พี่ไอชอบหยอดหรือชอบแงะครับ
เนี่ยดูเป็นโจรนะ เราก็ต้องดูให้ดีก่อน เราสแกนไปปั๊บ
อ่ะยังไงนะ
ใช่หรือเปล่า
ไหนดูดิ
ใช่หรือเปล่าก่อนเวลาสแกนปั๊บ
อ่ะอันนี้เมื่อกี้เราสแกนไปใช่ไหมใช่ไหม
ต้องดูว่าเป็นวัดสุทัศน์ตรงไหมตรงเราถึงค่อยใส่เงิน
อันนี้คือใช่
เตือนภัยเนาะเราเตือนภัยไปด้วย
ครับ
วันนี้ฮะเราก็ได้พาไป ไหว้พระเนาะชมเมืองเก่า เนาะในเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เกาะรัตนโกสินทร์หรือเปล่าครับ
ใช่
ก็เรียกว่าทุกคน
ใจกลางเมืองเลย
นะครับเป็นการมาทำบุญไหว้พระบ้าง วันนี้ก็ฝากไปด้วยนะครับดูกันสนุกๆใครอยากติดตามมานะครับก็ลองมาดูมาไหว้พระตามอย่างพวกเราก็ได้นะครับแล้วก็ฝากช่องด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจกากีนังนะครับและหมวดตูนยังทำอยู่ไหมครับเปลี่ยนชื่อช่องใช่ไหมฮะ
ช่อง ผมชื่อการ์ตูนครับ
เขาเปลี่ยนจาก
ชื่อ
หมวดตูนใช่ไหม
ใช่
ชื่อหมวดตูนเขาเปลี่ยนเป็นผมชื่อการ์ตูน
การ์ตูน คอนเทนต์เปลี่ยนไหมครับคอนเทนต์เปลี่ยนไหม
คอนเทนต์เหรอ
เริ่มเป็นแนว18บวก
ไม่
เราเล่น
ใช่
<laughs>
คอนเทนต์เดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันอีกที
โอเคยังคิดไม่ออกตอนนี้คิดไม่ออกโอ
ยังคิดไม่ออก
เคครับงั้นฝากติดตามทั้งสองช่องเลยนะครับงั้นวันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย